ทิกิอดทน อดทนรอมากเลย รอให้ Daddy เอาทูน่าให้นะคะ ดู ดิ
What do you want, Tiki?
นั่งมานั่งบ่นใกล้ๆ
Hmm? What do you want?
เดี๋ยวไปเลยค่ะดูนะได้ยินเสียงกระป๋อง กระป๋องทูน่า ได้ยินเสียงถ้วยไปละ
Yes, what do you want? Eh? You want food? You've been complaining about this since about six o'clock this morning. Every fifteen minutes into the bedroom, complain, go out again. Thank you for a good night's sleep. Not.
ว้า
Right, I'll give you this, you got some more later. It doesn't sit lying around all day. Here you go. Doesn't say thank you, does she?
หนึ่งในคำทำนายดวงที่โออ่านบนเครื่องบินที่คุณกาลเกตเป็นคนทำนายบอกว่าให้ระวังของหาย เมื่อวานนี้ขาต้มหูโอหาย โอ้ เสียดายมากเลย โอแบบจะขับรถกลับไปหาอยู่ที่เบคแอนด์บูฮิลบอกว่าเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเลย อู้แต่แบบเสียดายของอ่ะ มันหลุดน่ะ สามีโอ้ฟังแต่อะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพ <laughs> เดินหาขาต้มหู โอ้หายังไงก็หาไม่เจอหรอก เสียดายอ่ะ คิดบวก ของมีค่าหาย ของมีค่าหายไปชิ้นหนึ่งเล็กๆ เดี๋ยวเราจะได้ของมีค่าใหม่มาชิ้นใหญ่ๆเนาะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะ คนยังไม่เยอะ ตอนนี้เวลา สิบโมงสิบห้านาทีเช้านี้เรามาดูบ้านช้างโฮมมาร์ทนะคะ ตอนที่โอ renovate ที่บ้านหนูก็มาซื้อของที่นี่เยอะมากค่ะ บ้านช้างโฮมมาร์ท You should take off your glasses and have only the pen.
I need a poo. I need a poo, poo so bad.
เคล็ดลับเวลาปวดปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำให้เอาปากกาเสียบหูไว้หรือไม่ก็ไม้เสียบหู
Uh,
ดูจักรยานคันนั้นสิ
very thin tires.
Serious stuff. ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ ฮิวเพิ่งกลับมาจากไปถ่ายรูปโปโล ที่โปโลเอสเคป โอก็เลยถือโอกาสไม่ทำอาหารเย็น เราเลยกำลังจะออกไปทานอาหารเย็นที่ Tree House ค่ะ ไม่ได้ไป Tree House นาน มาก
We are going to the tree house.
นี่ pork chop steak ของฮิวอา baby bon appétit
Thank you, darling.
แล้วก็สเต็กไก่
Is that yours?
ของโอ yes <laughs> ของโอนี่ค่ะ ปลาดุกจิ้มแจ่ว แล้วก็นี่ตำถาดของโอ เย้แบบไม่ใส่ผงชูรส น้ำที่บ้านไม่ไหลมาสองวันละ How the water level? Don't drop your phone in นะ
Pretty good.
Yeah.
Yeah.
So we can shower tonight?
We're basically full. Won't come up any more. Full tank. There's a very slight supply. So yeah. Strange. Full tank.
วันนี้ฮิวไปถ่ายรูปโปโลเนาะก็มีเหตุเกิดขึ้น พอดีว่าอีเวนต์โปโลวันนี้นะคะ เขาจัดมันเป็น memorial จัดเพื่อรำลึกถึงคนที่เขาตายไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วค่ะ เขาเล่นโปโลวันวาเลนไทน์พอดีเลยค่ะ แล้วเขาตกม้าตกลงมาคอหัก คอหักตายเลยฮิวอยู่ในอีเวนต์วันนั้นด้วย แล้วก็ตั้งแต่วันที่เขาตายอะค่ะ เขาก็จะจัด memorial เพื่อรำลึกถึงเขาอะเนาะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าช่วยก่อตั้งชมรมโปโลอะไรนี่แหละ เป็นฝรั่งมีชื่อคนหนึ่งเลยแหละ แล้ววันนี้ก็มีอีเวนต์จัดเพื่อรำลึกเขา แล้วก็เกิดเหตุก็คือม้า ม้าที่คนเล่นในในงาน memorial เนี่ยค่ะ ขาหัก พอขาหักเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ต้อง put put down ให้ม้ามัน sleep อะค่ะ ก็คือฉีดยาให้มันนอนหลับแล้วก็ตายไปเลยอะค่ะ ก็คือต้องต้องให้ม้าตายอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่ม้าขาหักอะมันรักษาไม่ได้ ทำไมม้าขาหักแล้วรักษาไม่ได้ไปฟังกันค่ะ เหตุผลก็คือหนึ่งนะคะ กระดูกที่ขาม้ามีจำนวนมากและบาง เวลาที่ขาม้าหักอะค่ะ จะหักแบบแตกกระจาย ดังนั้นการที่จะดามหรือซ่อมแซมจึงทำได้ยากแล้วก็หายช้ามากๆ ข้อสอง ผิวที่ปกคลุมกระดูกที่ขาม้าค่ะมีขนาดบางมาก ดังนั้นเวลากระดูกหักก็จะฉีกขาดง่ายมาก และมักจะบาดเจ็บจนกระดูกงอกกลับมาลำบากมาก ข้อที่สามก็คือระหว่างที่กระดูกยังงอกไม่สมบูรณ์นะคะ ม้าจะเจ็บมากๆ ข้อที่สี่ม้าเป็นสัตว์ที่ยืนสี่เท้า ถ้ายืนสามเท้า ขาที่เหลือนะคะ ก็จะรับน้ำหนักเกิน ม้าก็จะทรมาน และม้าก็จะตายเร็วอยู่ดี ข้อห้านะคะ ถ้าจับม้านอน ระบบไหลเวียนเลือดจะเสีย เกิดแผลกดทับ ม้ามักจะตายจากโรคติดเชื้อ แผลกดทับ ปอดอักเสบ โอกาสที่จะฟื้นหรือรอดจากขาหัก ขึ้นอยู่กับลักษณะที่หักค่ะ ถ้าหักแบบเยียวยาไม่ได้ เจ้าของก็ต้องตัดสินใจค่ะว่าจะทำยังไง พอโอได้ฟังอย่างนี้แล้วเนาะโอก็บอกฮิวว่าเออสงสัยนี่แหละ เขาตายไปแล้วเขาคงแบบคิดถึงการได้เล่นโปโล วันนี้วันที่เล่นโปโลรำลึกเขา เขาก็เลยมาเอาม้าไปอยู่ด้วยละมั้งโอว่าอย่างเงี้ย โอก็แบบฟังแล้วแบบเศร้าเนาะ รู้สึกสงสารม้าเนาะ แต่มันก็เป็นวิธีเดียวอะค่ะ ที่ จะทำให้ม้าไม่ต้องทรมาน น่าสงสารเนาะ นี่แหละชีวิตคนเราเนาะ เราไม่รู้ว่าวันไหน เราจะไป แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทิ้งประโยชน์อะไรให้บนโลกใบนี้ไหม แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นที่จะซีเรียสหรือว่าจะกังวลหรอกว่าเราจะผลิตผลงานอะไรทิ้งไว้กับโลกใบนี้ไหม หรือเราจะมีทายาทสืบสกุล หรือจะมีคนคิดถึงเราไหม จริงๆว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอก เอาแค่แบบว่า เราอะค่ะมีความสุขจิตใจเราอิ่มฟูมีความสุขนะโมเมนต์ที่เราตายแล้ว เหมือนวันนี้ฮิวก็พูดว่า ม้าตัวที่ตายอะอย่างน้อยม้าก็ได้มี happy life แล้วคือได้วิ่งออกกำลังกาย มีคนเลี้ยงม้ามีคนดูแลอย่างดีอะไรประมาณนี้ฮิวบอกว่าอย่างน้อยม้าก็แบบมี happy life แล้วอะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่ตกม้าตายคอหักตายเขาก็แบบ ได้ทำสิ่งที่เขารักที่สุดนั่นคือการเล่นกีฬาโปโลจนวินาทีสุดท้ายที่เขาตายอะไรประมาณนี้ นั่นแหละว่าเนาะ ได้ทำอะไรที่เรารักจนวินาทีสุดท้ายหัวใจเราอิ่มฟู เก่งมากดีมากแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะไปทุกเมื่อ
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel.